ด้วยความที่ผิวเรานะคะ โครงสร้างผิวเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยจะไม่เท่ากัน ฉะนั้นเวลาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ บางคนอาจจะเกิดอาการแพ้ได้ บางคนอาจจะเกิดอาการระคายเคืองได้จากสารที่ผสมอยู่ในเครื่องสำอางนะคะ และทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีอาการแพ้หรืออาการระคายเคือง อาการระคายเคืองเนี่ยโดยทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่จะมักพบได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ อาการแพ้เนี่ยจะพบได้ใน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ อาการแพ้คือภาวะที่ผิวถูกทำลายไปถึงโครงสร้างผิวชั้นในนะคะ ไปถึงชั้นผิว dermis เลย ทำให้เกิดอาการแพ้ที่รุนแรง มีอาการบวม แดง คัน อักเสบต่างๆนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นอาการที่รุนแรง เมื่อเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใดก็แล้วแต่แล้วมีอาการแพ้ พอเราล้างหน้าปุ๊บแล้วกลับมาใช้อีก ก็ยังมีอาการบวมแดงแสบคันอีก นี่คืออาการแพ้นะคะ อาการแพ้สามารถเกิดได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ ส่วนอาการระคายเคืองเนี่ยเป็นอาการที่ผิวเราสัมผัสกับสารนั้นโดยตรงในทันที เช่นน้ำหอมแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งบางคนแพ้น้ำหอม บางคนแพ้แอลกอฮอล์เนี่ย เวลาสัมผัสกับครีมที่มีส่วนผสมนั้นเนี่ย ก็จะเกิดอาการระคายเคืองได้ในทันที ซึ่งอาการระคายเคืองเนี่ย ก็จะมีลักษณะอาการคันๆ ยิบๆ หน้าแห้ง หน้าลอกต่างๆ นานานะคะ ซึ่งจะมีความเบามากกว่าอาการแพ้นะคะ อาการระคายเคืองเนี่ยเราสามารถเช็คได้นะคะ ว่าเราระคายเคืองสารตัวไหน โดยเราจะต้องไปศึกษา ingredient ข้างหลังผลิตภัณฑ์นะคะ ว่าเราแพ้สารตัวไหนเราก็หลีกเลี่ยงได้ ซึ่งอาการระคายเคืองเนี่ยเราสามารถคาดเดาได้ว่าถ้าเกิดว่าเราแพ้ตัวนี้เราก็จะไม่ใช้มันอีกนะคะ อาการระคายเคืองเนี่ยจะเกิดได้แค่เฉพาะบางจุดของร่างกายเท่านั้นไม่เหมือนอาการแพ้นะคะ อาการแพ้กับอาการระคายเคืองเนี่ยเราสามารถทดสอบได้ง่ายๆโดยการทาครีมเท่าเหรียญสิบอะค่ะ ตรงนี้ตรงข้อพับแขนนะคะ เป็นเวลาสามวันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น ถ้าเกิดว่ามีอาการบวมแดงแสบคันต่างๆ อันนี้คืออาการแพ้ แต่ถ้าทาไปปุ๊บแล้วมันมีอาการยิบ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 ในทันที อันนี้คืออาการระคายเคืองนะคะ ต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างอาการแพ้กับอาการระคายเคือง อาการแพ้นะคะ เราจะไม่สามารถกลับไปใช้ครีมตัวนั้นได้อีก แต่อาการระคายเคือง มันจะเป็นช่วงระยะสั้นๆที่มีอาการระคายเคือง แต่เราก็ยังจะสามารถกลับไปใช้ครีมตัวนั้นได้อีกนะคะ แยกให้ออกนะคะ แพ้กับระคายเคือง แพ้กลับไปใช้ไม่ได้ ระคายเคืองยังใช้ได้อีกนะคะนี่แหละค่ะวิธีทดสอบง่ายๆนะคะ ลองไปทดสอบกันดูที่บ้านนะคะ ว่าเราแพ้หรือระคายเคืองกันแน่ค่ะ